Hi Leyuha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. Police N B T C raid Sa Kaeo border, inspect location of call center gang, twenty-five story building near casino as Thaksin indicated. Let's watch, guys. If you guys not about kind of news, please comment down below and let's go.
เรื่อง call center เมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา ตำรวจกับกสทช.
Okay.
ยังปฏิบัติการไปลุยชายแดนสระแก้วเพื่อจะไปตรวจพิกัดแก๊ง call center ที่คุณ Thaksin ชินวัตรเคยชี้เป้าไว้ว่าตึก ยี่สิบห้า ชั้นอยู่ฝั่งปอยเปตท่านผู้ชมนี่ชี้เป้าแล้วก็ไปดูกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ประเด็นสำคัญก็คือปฏิบัติการนี้
Oh.
อาจได้ไปพบเสาสามต้นซึ่งคาดว่าจะเป็นเสาที่อยู่ริมชายแดนอารยประเทศเนี่ยส่งสัญญาณไปที่ตึก
Oh. Okay.
ยี่สิบห้า ชั้นจัดการสั่งตัดสัญญาณเลยท่านผู้ชมตำรวจใช้มาตรการระเบิดสะพานโจรประสานกสทช.
Hmm.
ระงับสัญญาณจากเสาสามต้นริมชายแดนอารยประเทศที่คาดว่าส่งให้ตึก ยี่สิบห้า ชั้นฝั่งปอยเปตฐานที่มั่นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปอยเปต
Okay. Wow.
เมื่อวานนี้จเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธัชชัยปีตานีรบุตรในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสตช.ประชุมสรุปสถานการณ์อาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่อารยประเทศสระแก้ว
Hmm. Okay.
แล้วลงพื้นที่ชายแดนไปตรวจตึก ยี่สิบห้า ชั้นไม่ได้ข้ามไปนะมองเห็นจากประเทศไทยเลยมองเห็นจากฝั่งไทยเลยนี่แล้วลงพื้นที่ข้างเคียงเพื่อจะไปดูเสาและสายส่งสัญญาณว่าใช่ใช่ไหม
Hmm. Okay.
บรรยากาศเป็นแบบนี้
Wow.
ต่อมา
Hmm.
พลเอกธัชชัยท่านบอกนะครับว่าการที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ที่ปอยเปตกัมพูชาติดชายแดนประเทศไทยเขตอรัญประเทศสระแก้วถือเป็นองค์กรอาชญากรรมที่มีคนต่างชาติอยู่เบื้องหลังหลอกลวงฉ้อโกงเอาทรัพย์สินคนไทยไปนอกประเทศจำนวนมากสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศในรูปแบบใหม่ตรวจสอบการแจ้งความของประชาชนผ่านศูนย์รับแจ้งออนไลน์พบว่าสัญญาณที่ใช้ส่งข้อความและโทรเข้ามาหลอกประชาชนจำนวนมากมาจากปอยเปตท่านผู้ชมจเรตำรวจแห่งชาติระบุว่าร่วมกับกสทช.
Hmm. Okay. Wow. Okay. Wow.
รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์
Hmm.
และตำรวจที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ปฏิบัติการระเบิดสะพานโจร
Okay.
มาตรการข้อที่หนึ่ง
ค้นหา
ค้นหาสัญญาณโทรศัพท์และ
ตัดสัญญาณสื่อสารทางโทรศัพท์และ
Wow.
Data Net ที่ลักลอบส่งให้กับกลุ่มคนร้าย แล้วก็มีการและ Data
ค้นหาสัญญาณโทรศัพท์และ
ตัดสัญญาณสื่อสารทางโทรศัพท์และ Data Net ที่ลักลอบส่งให้กับกลุ่มคนร้าย
Bro.
แล้วก็มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด
Why is cutting him?
ค่ะ
Because of tired or
เอาท่านผู้ชมเอาผมต้องถามต่อเลย
okay, he's giving she's giving extra
อ่ะ
อย่างเด็ดขาดค่ะ
information. Okay.
เอาท่านผู้ชมเอาผมต้องถามต่อเลยอ่ะถ้าจุดประสงค์เพื่อการส่งสัญญาณไปฝั่งโน้นเนี่ยจะจับเครือข่ายไหม
<clears throat> Okay. Wow.
ข้อต่อมาคนข้ามแดน
จะมีการควบคุมตรวจสอบอย่างเข้มงวดและใกล้ชิดนะคะสำหรับชาวต่างชาติและคนไทยที่ไปร่วมขบวนการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งไปเปิดบัญชีมีการสแกนหน้าให้กับคนร้ายรวมถึงทำหน้าที่หลอกลวงคนไทยทำหน้าที่เบิกถอนเงินที่เดินทางข้ามผ่านแดนช่องทางของทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและช่องทางทางธรรมชาติก็จะให้ดำเนินคดีกับผู้นำพาอย่างจริงจัง
Okay. Hmm.
อ่ามันมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งอ่าคนไทยที่เปิดบัญชีม้าแล้วสมัยนี้ต้องข้ามฝั่งไปเพื่อจะไปรวมตัวกันสแกนใบหน้าที่นั่นจนกว่าบัญชีจะถูกอายัดแล้วถึงส่งกลับเนี่ยอ่าได้ดูหรือยังเดินไปทางช่องไหนมันต้องเดินไปใช่ไหม
Okay. Hmm.
ค่ะ
เหาะไปไม่ได้มุดน้ำก็คงไม่ไหวไม่มีอันนี้ตรงไปดูหรือยัง
Interesting.
มุดน้ำก็คงไม่ไหวไม่มีอันนี้ตรงไปดูหรือยังรวมถึงคนกัมพูชาเอง
Hmm.
ที่เข้ามาเบิกเงินสดในประเทศไทยแล้วถือเงินข้ามกลับไปอันนี้เนี่ยข้ามทางด่านเลย
Hmm.
ค่ะ
Hmm.
อ่าดูกันดีแล้วใช่ไหม
Hmm.
นี่ฮะแล้วข้อสุดท้าย
ให้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดในการลักลอบขนส่งเงินอุปกรณ์มือถือซิมบ็อกซ์ผ่านชายแดนช่องทางธรรมชาติและจุดตรวจของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
Okay.
นั่นเห็นไหม
Hmm.
อ่าอย่างที่บอกอ่าคนเปิดบัญชีม้ากลับมาบอกพิกัดเลย
ใช่
ว่าไปยังไงกลับมายังไง
ค่ะ
Hmm.
อ่ะทำไมเราถึงไม่เห็นทำไมเราถึงไม่ไปดูแล้วไม่ไปปิดเอาไว้รวมถึงไอ้คนที่มากดเงินท่านผู้ชมพลตำรวจเอกธัชชัยบอกนะฮะว่าเบื้องต้นเมื่อวานนี้เสาสัญญาณสามจุดใกล้ชายแดนมากที่สุดน่าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า
Okay. <clears throat> Hmm.
มีการส่งสัญญาณไปยังบริเวณตึก ยี่สิบห้า ชั้น ขณะนี้กสทช.สั่งให้ระงับสัญญาณดังกล่าวและจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
Hmm.
ใครใครที่เกี่ยวข้อง
Hmm.
เราได้ร่วมกับสชแล้วก็เจ้าที่ในพื้นที่เนี่ยได้พบว่ามีจุดที่น่าเชื่อว่ามีการลักลอบส่งสัญญาณไปให้ตึกอาคาร
Hmm.
สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ชั้น ซึ่งเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับทั้งหมด สาม จุด ซึ่งตรงนี้ทางท่านพลเอกณัฐธร วสุนทรเนี่ยคณะกรรมการกสชจะได้ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการตัดสัญญาณและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
Hmm.
อ่ะนี่ฮะเดี๋ยว
Hmm.
การตัดสัญญาณและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
Okay.
อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวตามกันดูปฏิบัติการนี้อ่าเพราะนายกรัฐมนตรีแพทองธารบอกเอ๊ะหรือพ่อนายกบอกนายกก็แล้วกัน
ค่ะ
บอกว่าปีหน้าพ่อนายกบอกนายกก็แล้วกัน
ค่ะ
บอกว่าปีหน้าจะต้องดำเนินการกวาดล้างอย่างเอาจริงเอาจังมากหมายถึงอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเช็คดูสักนิดหนึ่งโอเคสุดท้ายในส่วนของจเร ตำรวจ
But he sounds so well. I can listening to all day, actually, I guess.
แห่งชาติฝากไปบอกถึงกลุ่มชาวไทยที่ ข้ามแดนไปทำงานให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขณะนี้ตำรวจจะถือว่าท่านขายชาติ
What a good speaker.
ค่ะ
ไปช่วยเหลือกลุ่มองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหลอกคนไทยจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดท่านผู้ชมอ่ะนี่เหรอยี่สิบห้าชั้นอ๋ออันนี้เป็นจุดที่ข้ามใช่ไหม
Okay.
ค่ะ
อ้าว
Hmm. Okay. That was good news. Anyway, guys, let's end. If you guys want more about uh them, please comment down below, guys, and take care of yourselves, and bye bye. It was really good news. Like it.